วันนี้มีกิจกรรมมาให้เด็กๆร่วมสนุกด้วยเป็นครัวจิ๋ว
เป็นครัวจิ๋วค่ะ
สวยเหมือนคนทำไหม
196 148
เป็นไงบ้างลูกชอบไหมลูก อ้าวเขินเลยมึง อุ๊ย นิดเดียวนิดเดียวจริงๆเลยดูดิ
ได้
เจียวหรือไข่
ข้าวผัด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 ไข่เจียวลูกไข่ดาว
ไข่เจียว
แก้วเหลือสอง
โอ้อันนี้ดีอันนี้ดีมากเลยชอบ มั่นใจไหมมั่นใจไหม
ฮะ ไม่มั่นครับ
ไม่มั่นใจเอาดิ ไปไปไปเฮ้ย ดีนะขอลองนัดหนึ่งได้ไหม ไหนเนี่ยถือไม้ดิ ถือโยกไม้
นั่งลงที่นั่งอยู่แล้วนั่งลงนะคะ ยังไม่ต้องเดินมานะคะ
เอ้ย
ชอบมาช่วย ชอบมาเลี้ยง มีงานที่ไหนก็จะไปเลี้ยงประจำ
โอ้โห
หาความสุขให้ตัวเองมั่ง
โอ้
57ต่อไป 3 8
8 7
3 8 7อยู่
อร่อยมาก